เดชดำรง Red Corner Blue Corner ปรีชาจันเกต referee รงนะครับนักชกมาจากจังหวัดตรังนะครับพบกับนัตตี่ ริวชั่นภูเก็ตนักชกจากอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับในพิกัดสามสิบเจ็ดนี้ชกกันสี่ยกนะครับยกละสองนาทีครับทางด้านมุมแดงครับนี่นักชกมาจากอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับก็คือทางด้านขวัญข้าวสอเดชดำรงครับหรือว่าสุมนทาธงใหญ่นะครับอายุสิบเอ็ดปีครับ เรียนชั้นป ห้า ครับที่โรงเรียนทุ่งยาววิทยาคุณธรรมใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้มาเจอกับนักชกที่มาจากตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับคือนัตตี้ ริวชั่นภูเก็ตครับหรือว่าเกศสุดาบำรุงครับอายุสิบยกละสองนาทีครับ
สอหน่วยสิริโชคครับ อือหือ รูปร่างใกล้เคียงคู่นี้สถิติก็ใกล้เคียงกัน
แล้วก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่ากันนะครับ รูปร่างสัดส่วนอายุนะครับแล้วก็
นี่ครับ ลุงดำรงครับ
สถิติการชกก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับแล้วก็
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกสาว ผู้มวยที่ ถูกคู่แล้วครับสอหน่วยสิริโชคครับผู้เป็นพ่อขึ้นไปถอดมงคลให้ขวัญข้าวสอเดชดำรงฝ่ายน้ำเงินครับ ไมเคิลสอสกุลพันธ์ครับ ผู้จัดการหัวหน้าคณะนั้นขึ้นไปถอดมงคลให้ครับ
ราว ว่า ยกที่หนึ่ง
อือหือ ขยับเข้าหาทันทีครับพยายามจะเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วสาวหมัดเข้าใส่เลยครับ ขวัญข้าวนั้นขวาเอาแล้วครับนัตตี้ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง วางขวาเจอซ้ายสวน อ่าคนละดอกคนละทีเลยครับ จังหวะวางซ้าย โอ้พยายามจะสาวหมัดเข้าใส่ครับนัตตี้เบียดเข้ามาล็อกใน นัตตี้วางซ้ายไม่โดนเจอขวาสวนอ่าแล้วครับสวนด้วยหมัดคือก็ไม่หนีครับพยายามจะล็อกใน อืมนัตตี้ นัตตี้ขยับเข้ามาขวัญข้าววางขวาเจอซ้ายสวนเอาแล้วครับสวนด้วยหมัดคืนเหมือนกันครับขวัญข้าวล็อกในได้ตีด้วยขวาตีด้วยขวาครับเอาวงในเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวา อืมหมดยกครับโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ถูกคู่จริงๆครับ
And the round one หมดยกที่หนึ่ง
ฝ่ายแดงจากตรังครับกับนัตตี้รีโวลูชั่นภูเก็ต ลูกหลานของชาวภูเก็ต ซ้ายกับเข้ามาขวัญข้าวก็ไม่หนีครับจังหวะ วางขวากับวางซ้าย จังหวะเตะซ้ายก็มีหมัดซ้ายนะครับนัตตี้ ขวัญข้าวพยายามจะเบียดมาวางขวาแล้วนี่ครับ เอาแล้วครับแข้งขวาของขวัญข้าวกับซ้ายของนัตตี้ครับคนละดอกคนละที่ นัตตี้นั้นมีหมัดแล้วครับ ขวัญข้าวขยับเข้ามาเจอทีบ เบียดมาเจอแข้งซ้าย ขวาไม่โดนครับ ที่นั้นวงนอกมีแต่ซ้ายต่อยซ้ายครับ แต่ขวัญข้าววงในครับ อยู่ที่ใครจะ ใช้วิชาที่ พยายามจะถีบขวัญข้าวขวาได้อ้าวมีหมัดเสริมครับ ขวัญข้าวมุดเข้ามาวางขวาพยายามจะจับในครับแต่ดูครับโอ้โหนัตตี้นั้นไม่ยอมให้จับเลยครับ จังหวะวางแข้งขวาแล้วล็อกในได้ เดินต่อครับขวัญข้าว พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับหมดยกครับ
Oh, and the round two.
ยกที่สามครับแม่พุ่งเข้ามานี่เจอถีบครับ
Round three.
นัตตี้พยายามจะถีบไว้ครับ ทางฝั่งของดูกับ ฝั่งของขวัญข้าวขวัญข้าวเดินต่อเลยครับขยับนัตตี้พยายามจะถีบขวาไว้ มาแล้วครับแข้งขวายังไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายสวนอ่าล็อกในได้แล้วโอ้โห ขยับดึงแล้วคืนด้วยขวาครับแม่เกี่ยวพยายามจะล็อกในอ่าล็อกได้ล็อกได้ ขยับเด้งด้วยเข่าขวาโอ้ยเจอเวียงเลยครับลูกนี้ใจนั้นเกินร้อยอยู่แล้วนะครับ อืมสายเลือดดีครับขวัญข้าวล็อกในได้ มาพยายามจะตบด้วยฮุกขวาแล้ววางแข้งซ้ายถีบแล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเอาล็อกในได้ครับ ล็อกได้ขวัญข้าวตีด้วยเข่าขวา พยายามจะ เข้าวงในแต่ดูครับ นัตตี้แกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ขวัญข้าวขยับ นัตตี้วางซ้ายทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้ววางแข้งซ้าย เอาแล้วครับขวัญข้าวพยายามจะคลุกวงในหมดยก
And the round three. หมดยกที่สาม Final round, round four.
ยกสุดท้ายครับยกที่สี่ครับ ในเกมของตัวเองก็พยายามจะเดินคลุกวงในแต่ นัตตี้นั้นไม่ยอมครับ พยายามจะเวียงอาศัยสู้กันต่อครับถีบขวาไว้ขวัญข้าววางแข้งขวาแล้วล็อกต่อครับขวัญข้าว เดินในสุดและหยุดอยู่ที่เสียงระฆังแต่ดูกับนัตตี้แกไม่ยอมครับ สกัดด้วยลูกถีบแล้วมีหมัดเสริมครับคู่นี้ขยับมา พยายามจะใช้หมัดและวางแข้งครับนัตตี้โอ้โหขวัญข้าวล็อกในได้ซ้าย วางแข้งซ้ายครับแล้วต่อยซ้าย วงใน ขยับวางซ้ายเจอหมัดขวาสวนอ๋อสวนแล้วหมัดซ้ายคืน ขวัญข้าวล็อกในได้นัตตี้ตีด้วยขวาคืนมีโอกาสนะครับเพราะนัตตี้นั้นแกไม่ยอมเล่นวงใน วงนอกนั้นแกมีแข้งซ้ายแล้วหมัดซ้ายนะครับ
โอ
อ่าแล้วก็ครบ้ สี่ยกครับ
and the final round and the round four เอาละครับต้องขอขอบคุณครับ
โอ้โห อ่าเรื่องของกีฬาครับ
นี่แหละครับถือว่า
แต่
มวยไทย
สมศักดิ์ศรีครับ
ดูว่าคู่ต่อสู้ Now for the winner is the blue corner ตี
ที่นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน ขวัญข้าวซอเดชดำรงวงมานะครับต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีครับ
โอ้โหมาด้วยความแข็งแกร่งครับมานี่ครับเป็นมวยสองสไตล์เลยครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ
ยกแรกนั้นบูดุดันครับดูท่าทางแล้วแม่เสียเปรียบครับพอยกสองมาเป็นจังหวะฝีมือครับแม่เลือกเอาเท่านั้นเลยครับโอ้